ครับ สวดมนต์เช้าเพิ่งเสร็จนะครับ ขอให้ชาวไทยและชาวพุทธอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงจะเริ่มเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในภพนี้ชาตินี้นะครับ นี่คือเขียงหินของปู่ศรีโคตรบองปราบล้านช้างนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ และนี่ก็คือดาบในยุคกู้ชาติในยุคพระนเรศวรมหาราชนะครับ ให้ดูมากไม่ได้นะครับ เพราะว่า TikTok เขาจะปิด ปิดกั้นนะครับเขาไม่ให้เห็นเรื่องอาวุธ นี่คือกริชและกำไลพญานาคนะครับ ของพระสุวรรณคราช ซึ่งเป็นร่างที่แปดของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับ ส่วนนี้เขียงหินของปู่ศรีโคตบองปราบล้านช้างนครหลวงเวียงจันทน์ปู่ศรีโคตบองเป็นร่างที่ห้าของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับ ยกสองคนนี่เกือบไม่ขึ้นนะครับ ยกเข้ามา หลังจากที่ฝังอยู่ใต้ดินมานาน สองพัน กว่าปีนะครับ ยุคของปู่ศรีโคตบอง เพราะว่าปู่ศรีโคตบองเป็นร่างที่ห้าของพระพุทธพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง แล้วก็ร่างที่หกก็คือปู่กรมหลวงมทาวัดภูจำปาสักนะครับ ที่สร้างแข่งพระธาตุพนมนะครับ คือต่อเนื่องจากร่างที่ห้าเป็นร่างที่หกนะครับ สวดมนต์เช้าเพิ่งเสร็จครับ สาธุขอให้ชาวไทยและชาวพุทธ คนไทยประเทศไทยอยู่เย็นเป็นสุข ได้นายกที่ดีชื่อสัตย์ซื่อสัตย์สุจริต เข้ามาเป็นนายกนะครับ สาธุสาธุพ่อหลวงแม่หลวงบรรพบุรุษไทยทุกๆพระองค์ ขอให้จงประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง และได้นายกที่ดีเข้ามาบริหารประเทศ สาธุสาธุสาธุในนามรัชกาลที่ห้ากับชาติมาเกิดใหม่